เผยข้อมูล Xiaomi 14T บน Geekbench ใช้ชิป Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ให้ RAM สิบสอง กิก ล่าสุดได้มีผลทดสอบสเปค Xiaomi 14T บน Geekbench สี่ เผยมาแล้วครับ โดย Xiaomi 14T โมเดล สองสี่ศูนย์หก เอ พี เอ็น เอฟ เอ จี ได้ทดสอบบน Geekbench ที่เผยให้เห็นถึงสเปคหลักๆ คือ การใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ซึ่งทำคะแนนแบบ Single Core ได้ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่สิบสาม คะแนนครับ ส่วนสเปคอื่นของ Xiaomi 14T ยังไม่ได้เผยออกมาในตอนนี้นะครับ ส่วนรุ่น Xiaomi 14T Pro เคยปรากฏบน Camera เอฟ วี ไฟว์ ซึ่งจะได้กล้องหลังเลนส์หลัก ความละเอียด สิบสองจุดหก ล้านพิกเซล Pixel Binning รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดหก รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ซึ่งก็คือเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนั่นเองครับ